มาเบิ่งเบ็ดตอนเที่ยงครับ มีตัวบ่เนาะ ใส่ไว้เมื่อเช้าครับ อู้มีตัวครับมีตัว โอ้ มีตัวอยู่ครับ ตา งามเลย แต่หางหายครับตรงไตโดนเจ้าทิน เจ้าทินลากขึ้น เห็นห้อยเต็มเลยครับ ห้อย ก็พ่อใดครับ โอ้ ผม เบิ่งอีกหลังครับ ครับ มาเบิ่งแต้มที่สองของตอนเที่ยงครับ หลังจากตอนเช้าได้ไปหนึ่งแต้ม แล้ว นี่แต้มที่สองครับ ตอนเที่ยง อ้าว ปลาหมอครับ แต้มที่สองตอนเที่ยงปลาหมอ ตัวงามเลย เดี๋ยวรอสรุป ตอนเย็นครับ ตอนเย็นที่มีแต้มเพิ่มอีกบ่ ตอนนี้ก็ ไปเท่านี้ก่อนครับ